สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ JP16 Tarot Channel ผู้รับสารจากจักรวาล แปลความหมายโดยการอ่านหน้าไพ่ทาโร่หมอแจนนะคะ คลิปนี้นะคะ ใครจะเข้ามาหาคุณเดือนพฤศจิกายนพลังงานของพฤษภนะคะ ราศีพฤษภลัคนาพฤษภดาวศุกร์ดาวจันทร์พฤษภนะคะ เอาละค่ะเรามาเริ่มพลังงานกันเลยนะ หมอจะจับพลังงานของพวกคุณก่อนนะคะพฤษภ วันที่เป็นแบบสากลตะวันตกนะคะ หมอจะให้พลังงานคุณ5ใบแล้วก็คนที่จะเข้ามานะหาคุณหรือจะมาเกี่ยวข้องกับคุณในเดือนพฤศจิกายน สมาชิกช่อง65บาทหรือ200บาทขอบพระคุณมากๆนะคะก็คือจะได้รับสิทธิพิเศษรับชมคลิปวิดีโอก่อนใคร เอาละค่ะเรามาเริ่มพลังงานกันเลยนะ พฤษภนะพลังงานของคุณนะคะ Knight of Swords พฤษภพลังงานคุณน่าจะยังนอนดึกอยู่นะคะแล้วก็มีความกังวลอะไรบางอย่าง แต่ก็นะคะจะใช้ ความเปลี่ยนแปลงเนี่ยกำลังจะเกิดขึ้นกับชีวิตของคุณแล้วแหละนะคุณจะใช้เหตุผลในการดำเนินชีวิตนะคะจะหยุดกลัวแล้วนะคะจะมีความมุ่งมั่นมีความกล้าหาญนะความเปลี่ยนแปลงที่คุณแบบว่ารู้สึกไม่สดชื่นในพลังงานรู้สึกกังวลรู้สึกกลัวนะคะรู้สึกว่าเอ๊ะชีวิตทำไมมันถึงไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงสักทีจะมีการเริ่มต้นใหม่ไหมวนเวียนคิดถึงเรื่องเก่าเรื่องเดิม อาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องนะรอคอยใครบางคนนะคะให้เข้ามาเห็นคุณค่าในตัวตนของเรานะคะ แล้วก็บางครั้งมันเหมือนเราอ่ะไม่มั่นใจในตัวเอง ว่าเราอ่ะนะคะสวยนะว่าเรามีความสามารถว่าเราคู่ควรที่จะได้รับความรักว่าเราอ่ะมีเสน่ห์นะคะเพื่อนๆจริงๆพลังงานของคุณอ่ะไม่จำเป็นจะต้องกังวลนะความเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันกำลังจะเข้ามาให้เรามองเห็นจากความเป็นจริงนะคะกล้าคิดหรือตัดสินใจในการที่จะคุยกับใครเช่นการเริ่มต้นมุมมองใหม่นะคะจบเรื่องเก่าเรื่องเดิมไม่ต้องไปคิดไม่ต้องไปยึดติดบางสิ่งบางอย่าง ทีนี้พลังงานของคุณเนี่ยมันยังบ่งบอกถึงคนเก่านะคะสถานที่เก่าหรือเรากลับไปคิดเรื่องเก่าๆมันก็เลยทำให้เรารู้สึกนะคะกลัวเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์นะคะให้เราใช้ เหตุผลนะคะ สติปัญญาในการมองเวลาที่เราจะเริ่มต้นความรักความสัมพันธ์กับใครใหม่ๆนะมันเหมือนคุณมีเรื่องกลัวเรื่องกังวลอะไรบางอย่างนะพลังงานเดอะซันเนี่ยนะซ่อนไว้ในใต้สำรับของคุณนะคะ ทีนี้ถ้าถามว่าคุณมีโอกาสที่จะเริ่มต้นใหม่ไหมการจบปัญหาบางอย่างนะคะดวงเปิดอะไรสิ่งนี้นะคะคุณจะเอาชนะความรู้สึกเครียดวิตกกังวลนะหรือคุณจะปล่อยใครบางคนออกไปจากในอารมณ์ความรู้สึกได้ไหม นะคะมีความรู้สึกเสียใจกับอะไรบางสิ่งบางอย่างที่สถานการณ์ยังไม่เป็นใจ เช่น อาจจะยังไม่ได้มาเจอหน้านะคะยังไม่ได้เจอหน้าในความรักความสัมพันธ์ สถานการณ์ยังไม่เป็นใจ เรารู้สึกอึดอัดกดดัน เรารู้สึกหนักเหนื่อย ตอนนี้มันจะผ่อนคลายแล้วก็จะแปรเปลี่ยนไปในทางที่ดี นะคะทีนี้พลังงานของคุณเนี่ยบางคนนะคะ อาจจะเป็นตัวคุณเองก็ได้ที่ทำไมคะเลิกยึดติดกับบางสิ่งบางอย่างที่มันเป็นสิ่งเก่านะคะเพื่อเริ่มต้นใหม่นะคะกลับมามีความมั่นใจกลับมามี passion แล้วก็เปิดโอกาสนะคะรับความสัมพันธ์ใหม่ๆที่จะเข้ามาพูดคุยนะคะในพลังงานของใกล้จะถึงเดือนพฤศจิกายนเนี่ยนะคะเรารู้สึกว่าไม่ได้แล้วนะใกล้จะสิ้นปีแล้วเราจะต้องมีอะไรที่ดีๆ ปรับเปลี่ยนรูปร่างบุคลิก รูปร่างหน้าตานะคะการปรับเปลี่ยนการลดน้ำหนัก <coughs> ราศีพฤษภลัคนาพฤษภนะคะคุณถ้านอนดึกหรือกินเยอะนะคะ หรือทานเยอะเนี่ยในช่วงที่ผ่านมาหรือคุณตั้งใจจะลดน้ำหนักในบางคนนะคะคุณจะสามารถทำสิ่งนี้ได้นะคะการเปลี่ยนแปลงนี้กำลังจะเกิดขึ้นนะคะคุณมีกำลังใจหรือมี passion หรือมีเป้าหมายมากขึ้นในการที่จะทำให้ความเปลี่ยนแปลงในชีวิตของคุณเนี่ยเริ่มต้นที่สิ่งใหม่ๆอะไรที่ดี ทีนี้เรามาดูว่า <coughs> พลังงานของคนคนนั้น Energy นะเด็กถือไม้นะ หนึ่งไม้เท้า สี่ดาบ หมอยังมองเห็นนะคะสถานการณ์ คนที่นะอายุน้อยกว่าคนที่เคยพูดคุยติดต่อสื่อสารกลับมา เป็นพลังงานคนที่คิดถึงคุณน่าจะมีสิ่งเก่าๆหรือคนเก่าๆที่ได้ตัดสินใจอยากจะพูดจะบอกอะไรบางสิ่งบางอย่างหรือการกลับเข้ามาพูดคุยทักทายนะคะมีพลังงานของคนเก่าที่แน่ชัดมากๆมากๆนะคะพฤษภ บางคนนะคะพฤษภถ้าสมมุติว่าคุณกับคนนั้นนะคะ มีพลังงานของการไม่ได้พูดคุยหรือไม่ได้ติดต่อสื่อสารเพราะ energy ปัจจุบันของคุณเนี่ยมันยัง เกิดเรื่องราวเก่าๆเรื่องราวเดิมๆนะคะความคิดถึงสิ่งเก่าแล้วก็กลับมาเริ่มต้นใหม่นะคะ บางคนเนี่ยหมอเชื่อว่าน่าจะเกี่ยวข้องกันผ่านงานหรือมีหน้าที่การงานอะไรบางอย่างที่คุณและเขาเนี่ยจะต้องได้มีโอกาสกลับมาพูดคุยบางทีมันไม่จำเป็นจะต้องเป็นความรักเก่าหรือเป็นแฟนเก่านะคะคือเป็นคนที่เรารู้สึกดีต่อกัน แต่ทีนี้มันเป็นสถานการณ์บางอย่างที่ทำให้เราและเขานะคะต้องห่างหรือแยกกันไปเช่น จบโปรเจกต์จบชั้นเรียนนะคะจบในสถานที่ทำงานหรือไม่ได้ติดต่อสื่อสารนะคะบางคนอาจจะย้ายหมายถึงว่าเรา ย้ายจากบริษัทนี้และเราก็ไปอยู่หน่วยงานใหม่อาจจะเป็นบริษัทเดียวกันที่เราต้องโยกย้าย หรือคนคนนั้นโยกย้ายมีการเปลี่ยนแปลงนะคะหมอมองเห็นถึงในระบบราชการด้วยนะคะคล้ายๆสิ่งนั้น แล้วก็บางคนคนคนนั้นอาจจะเป็นคนที่สามารถปลดเกษียณนะคะรับราชการแล้วแต่ปลดเกษียณแล้วนะต้องการเริ่มต้นเริ่มโอกาสนะก็คืออยากมาเริ่มต้นใช้ชีวิตนะคะที่มีความสุขนะตัดสินใจที่จะมาลงหลักปักฐานเมืองไทยอะไรสิ่งนี้ถ้าเป็นพลังงานของชาวต่างชาติคนที่เป็นพ่อม่ายหรือเป็นแม่ม่ายได้ด้วยนะพลังงานเก่าๆหรือ Magician ในพลังงานของคนคนนั้นในสถานการณ์ปัจจุบันนะคะ มีโอกาสสูงที่นะคะชาวพฤษภเนี่ยคนเก่าๆจะทักทายคุณมานะอันนี้เป็นพลังงานที่เข้ามาหรือคนที่เข้ามาเกี่ยวข้องนะคะมีโอกาสที่จะเป็นคนเก่าอ่ะหรือคนที่เรารู้จักแล้วแต่ไม่ได้พูดคุยไม่ได้ติดต่อสื่อสารนะมี สายตาจากผู้คนที่มองหรือตัดสินหรือคุณตัดสินไปแล้วนะคะ หรือตัวเขาเนี่ยมองว่าสถานการณ์เนี่ยนะคะยังไม่เป็นใจนะคะผู้คนมองหรือตัดสินทำให้ความสัมพันธ์นี้ไม่สามารถพูดคุยนะขยับความสัมพันธ์หรือมีการติดต่อสื่อสารหรือเข้าใจผิดอะไรแบบนี้ได้ด้วยทีนี้มันจะเป็นการกลับมาประนีประนอมมากกว่าหมอเห็นในลักษณะนั้นนะคะพลังงานคนของคุณเนี่ยไพ่ที่ซ่อนไว้คือ Five of Cups แปลว่าคุณน่าจะเป็นคนที่ห่างหรือเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างนะคะในสถานการณ์ไม่ได้พูดคุยนะคะแต่ละบุคคลน่ะจะเกิดเรื่องราวไม่เหมือนกันแต่ Five of Cups อ่ะมันบ่งบอกถึงความเศร้าเสียใจที่ไม่ได้คุยกับคุณไม่มีความสุขนะคะคนคนนี้ รู้สึกว่า นะคะอยากจะกลับมาอยากจะประนีประนอมการตัดสินใจเขาจะต้องทักทายคุณมานะคะ ในลักษณะนี้นะคะเราไม่สามารถว่ามันเป็นแฟนเก่านะคะเพื่อนๆ คือเป็นคนที่เรารู้จักแล้วร่วมงานร่วมชั้นเรียนอะไรสิ่งนี้แล้วจะกลับมาทักทายมาพูดคุยเขาอะนะคะรู้สึกว่าไม่มีความสุขการนิ่งเงียบไปของเราและเขาที่ไม่ได้ติดต่อสื่อสารเขาจะวนกลับมาพลังงาน The Death กับ Magician เนี่ยนะคะคนที่เข้ามาฟังคลิปนี้ไม่ต้องพูดว่า หมอเบื่อจังเลยอยากได้คนใหม่ๆสถานการณ์ปัจจุบันมันไม่ได้เกิดคนใหม่ไพ่มันไม่ได้ตอบสิ่งนั้นนะคะเพื่อนๆอาจจะเป็นที่ activity ของเราที่เราอะนะคะไม่ได้ออกไปทำไมคะ เจอสังคมหรือผู้คนใหม่ๆเพราะพลังงานของคุณยังคงเป็น9ดาบถูกไหมคะเรารอความเปลี่ยนแปลงเรายังไม่พร้อมความเปลี่ยนแปลงเช่นเราทำอะไรเป็นรูทีนเราไม่ได้เจอคนใหม่พลังงานใหม่หรือการเริ่มต้นใหม่มันก็ไม่ได้มีมาที่เราและสถานการณ์ปัจจุบันของเรานะคะมันเป็น Temperance แล้วก็ The Death การเปลี่ยนแปลงย้อนกลับมาคนเก่าในอดีตได้หวนกลับมาพูดคุยหรือทักทายอันนี้หมอต้องแปลสิ่งนี้นะคะเพราะว่า เนื้อเรื่องอะเส้นเรื่องอะมันเล่าไปสิ่งนี้นะคะราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ที่ทำไปแล้วมีพลังงาน energy ของคนใหม่ดวงเปิดคน เหมือนว่า เขาเริ่มต้นใหม่ในชีวิตนะคะความสัมพันธ์ที่จะเริ่มต้นใหม่หรือแฟนใหม่หรือคนใหม่อ่ะได้ด้วยดวงมันเปิดแต่ทีนี้ของราศีพฤษภเนี่ย มันเหมือนการกลับมาคุยหรือเคลียร์มากกว่านะคะเรายังไม่ได้ปิดจ็อบหรือปิดจบเรามีการไม่เข้าใจนะคะจักรวาลก็เลยต้องส่งสิ่งอย่างเงี้ยนะคะเพื่อกลับมาให้เราได้พูดคุยได้เคลียร์ หรือบางทีนะคะอาจจะเป็นคนที่เรารอคอย เช่นเรารู้สึกว่าทำไมความสัมพันธ์เนี้ยเขาอะไม่ติดต่อสื่อสารมาก็คือมีโอกาสเป็นคนนั้นที่กลับมาที่เรารอคอยแล้วก็มีความล้อมชอมและเราก็รู้สึกว่าโอเคเราอะก็อยากได้ความสัมพันธ์เนี้ยที่มีการกลับเข้ามาคุยนะคะส่วนพลังงานของเขาเนี่ยเขารู้สึกไม่มีความสุข นะที่ไม่ได้มีเราหรือไม่ได้คุยกับเรา energy อ่ะมันตอบสนองเป็นแบบนี้พฤษภอาจจะไปเกี่ยวข้องกับ ราศี ตุลราศีธนูราศีพิจิกหรือผู้ที่เกิดเดือนตุลาธันวานะคะพฤศจิกาอะไรสิ่งนี้นะคะ คือคนคนนี้นะอยากคุยกับคุณ จริงๆนะในลักษณะว่าอยากคุยนะแล้วก็บางคนเนี่ย อาจจะเป็นคนที่ เรารู้สึกเหมือนว่า ตอนเราเจอเขาครั้งแรกนะเอาความรู้สึกอันนี้ดีกว่าที่หมอจะอธิบายนะเพราะไพ่มันขึ้นหรือตอบสนองแบบนี้คุณจะได้เข้าใจว่าน่าจะเป็นคนเนี้ย นะคุณไปในสถานที่ที่หนึ่งสถานที่ราชการสถานที่ศักดิ์สิทธิ์สถานที่ทำบุญอะไรสิ่งนี้นะแล้วคุณเจอบุคคลคนนี้ มันเหมือนเป็นสายสัญญาณเก่านะสายใยยานเก่าอะนะคะที่ทำให้เราอะได้กลับมาเจอกัน นะแต่ทีนี้มันอาจจะยังทำงานไม่เสร็จในความสัมพันธ์อาจมีการเข้าใจผิดในตัวตนของเขาอาจจะมีการเข้าใจผิดในตัวตนของคุณทีนี้พลังงานอ่ะมันยังไม่เสร็จสิ้นมันก็เลยต้องย้อนวงโคจรเพื่อกลับเข้ามานะคะอย่างเช่น ถ้าคนนี้กลับมาคุยกับคุณคุณจะรู้สึกมี passion รู้สึกมั่นใจในตัวตนของคุณเองว่าคุณนะคะเป็นคนที่มีเสน่ห์นะคะใครบางคนก็สนใจคุณไม่ต้องลดความเครียดหรือความกังวลอันนี้จะมาตอบสนองอารมณ์ความรู้สึกของคุณนะคะทำให้ความสัมพันธ์อารมณ์ของคุณเนี่ยสมดุลนะคะในความสัมพันธ์นี้ที่กลับเข้ามาเพื่อตอบโจทย์นึกออกไหมคะทีนี้อารมณ์ของเขาเนี่ยถ้าคุณกลับไปคุยหรือติดต่อสื่อสารกับคนนี้นะคะไม่เงียบไม่ห่างไม่หายไปนะคะไม่ออกจากชีวิตเขาไปก็ทำให้คนนี้นะคะรู้สึกว่าคุณอ่ะก็ไม่ได้ตัดสินว่าตัวเขาอ่ะไม่ดีหรือแย่หรือไม่น่านับถือนะหมอมองเห็นถึงสถานการณ์นี้บางคนอาจจะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ครูบาอาจารย์นะมีตำแหน่งหน้าที่การงานและเขาก็รู้สึกเหมือนไม่มีความสุขเศร้าเสียใจต้องการ energy ของเรานะคะต้องการพลังงานของเราเพื่อนะทำให้เขาอะรู้สึกว่าตัวเขาเองเนี่ยนะคะก็คือยังมีใครบางคนที่ เหมือนเป็นคนที่คอย support นะคะ support ความรู้สึกนะแบบนี้คล้ายๆสิ่งเนี้ยมันอาจจะไม่ได้ลง detail แบบว่าความรักลึกซึ้งแบบโรแมนติกนะคะเพราะจริงๆ energy พฤษภเนี่ยมันจะมองถึงเรานะคะไปรู้จักใครบางคนที่มันเหมือนมีข้อจำกัดอะไรบางอย่างสายตาผู้คนที่มองมาตัดสินที่คุณกับเขานะคะอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็เลยทำให้รู้สึกว่าเราสองคนไม่ควรไปไกลกว่านี้หรือไม่ควรคุยกันสนิทสนมกันอะไรสิ่งเนี้ยนะคะมันอาจจะเป็นข้อห้ามทางศาสนาประเพณีวัฒนธรรมก็เลยทำให้ความสัมพันธ์เนี้ยไม่ได้เรียนรู้ไม่ได้ไปต่อนะคะมันบ่งบอกถึงคนเก่าที่ชัดเจนนะคะเพื่อนๆการวนกลับมาเนี่ยจะเป็นการติดต่อสื่อสารหรือพูดคุยมากกว่าในความเข้าใจนะในความเข้าใจมากกว่าทีนี้พลังงานนี้จะเข้ามาแล้วทำให้เราได้อะไรใช่ไหมคะคุณน่ะจะมีแรงใจที่สู้นะคะสู้กับงานทำงานหาเงินคนนี้เข้ามา support และสนับสนุนนะคะทำให้ชีวิตและจิตวิญญาณของคุณมีความสุขเมื่อคุณได้คุยกับคนนี้นะคะบางคนพฤษภบางคนบางทีเราไม่จำเป็นเรา ผ่านวัยบาง ผ่านวัยมาระดับหนึ่งแล้วนะคะทีนี้เราอะต้องการแค่คนที่คุยแล้วรู้สึกว่าให้เรามีกำลังใจและเรามีความสุขสิ่งนี้มันกำลังตอบสนองหรือตอบโจทย์ คนที่กลับเข้ามาพูดคุยเพื่อเคลียร์เพื่อให้เรายอมรับว่าสิ่งนี้เขาให้เราแค่นี้เราอาจจะไม่ได้คล้องคู่อะไรแบบนั้นเพราะไพ่มันเล่าในลักษณะนี้นะคะ ทีนี้ energy เนี่ยมันก็พูดได้ว่าใครบางคนที่เคยเป็นม่ายหรือกลัวกับความรักความสัมพันธ์คุณได้เวลายอมรับกับสถานการณ์ความเปลี่ยนแปลงแล้วนะคะความเปลี่ยนแปลงนั้นคุณอาจจะลุกขึ้นมาเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างรูปร่างหน้าตาสีผมย้ายบ้านย้ายสถานที่ย้ายที่ทำงานหรืออะไรบางอย่างหรือเราควรจะหยุดหรือลดความกลัวความเครียดที่จะเริ่มต้นความรักความสัมพันธ์ใหม่และทำให้เรารู้สึกมีความสุขด้วยการเปิดโอกาสคุยกับใครบางคนนะแค่คุยนะคะ แค่คุยอะนะไม่ว่าคนเก่าหรือคนใหม่หรืออะไรก็ได้ให้เราอะนะคะคุยและเราก็เข้าใจสถานการณ์ว่าโอเคยังมีใครบางคนที่มาสนใจเราทำให้เราไม่รู้สึกเหมือนว่าตัวเองเนี่ยนะไม่ได้รับความรักหรือไม่ได้เป็นที่รักเพราะเก้าดาบมันเป็นคนที่นอนไม่หลับแล้วก็เครียดแล้วก็กลัวเรื่องความรักแล้วก็กลัวหรือไม่มั่นใจในตัวเองว่าเราไม่สวยเพราะอิทธิพลที่แฝงเล่นคุณขึ้น Queen of Wands นะคะบางคนอาจจะไปมุ่งมั่นกับเรื่องงานเรื่องเงินแต่ Queen of Wands มันเป็นผู้หญิงที่มีเสน่ห์และผู้หญิงที่ผอมสวยนะคะผอมและสวยทีนี้อิทธิพลอันนี้แสดงว่าคุณกำลังคิดว่าคุณไม่ผอมและไม่สวยนะอวบอะไรสิ่งนี้หมอเขาพูดแบบนี้แต่ในความเป็นจริงถ้าคุณนะรู้สึกว่าเราเป็นสิ่งนี้เรามั่นใจคุณนะก็สามารถเริ่มต้นหรือคุยกับใครบางคนได้นะคะ อันนี้เราจะพูดเกี่ยวกับน้ำหนัก เพราะส่วนใหญ่พฤษภนะคะบางคนอ่ะจะเป็นคนที่หุ่นบึกบึกหรือล่ำๆอ่ะที่เราจะพูดในลักษณะผู้หญิงอาจจะไม่ได้บอบบาง แต่ในความเป็นจริงอ่ะเราอ่ะนะคะมี body หรืออะไรอ่ะสมส่วนพอดีในสัดส่วนของเรา อาจจะไม่ได้ สายตาผู้ชายหรือสายตาคนอื่นที่มองมาที่เราเรายังสวยเรายังดูดีนะคะเพราะ Queen of Wands เป็นคนที่มีเสน่ห์ทำงานเก่งโดดเด่น และเป็นคนที่เซ็กซี่ คุณสามารถหุ่นดีปรับได้นะ ปรับอารมณ์ความรู้สึกของคุณ ถ้านอนดึกนะเราไม่สามารถลดน้ำหนักได้ ต้องจบบางสิ่งบางอย่างนะ ความกลัวเกี่ยวกับความรัก ความกลัวเกี่ยวกับเรื่องรูปร่างน้ำหนักของคุณ ความไม่มั่นใจของคุณหรืออะไรบางสิ่งบางอย่าง ที่มันอยู่ในใจของเรานะคะ ให้เรามั่นใจ และเราจะเริ่มต้นหรือพูดคุยกับใครบางคนได้นะคะเพื่อนๆ เอาละค่ะประสบการณ์กลับมาเคลียร์มาคุยของคนเก่านะเพื่อทำให้เรารู้สึกว่านะเรายังเป็นที่ต้องการหรือคนคนนั้นนะสนใจในตัวเรา มันเหมือนการกลับเข้ามาเพื่อตอบโจทย์มากกว่า ให้เรามั่นใจอะสมมติว่าใครบางคนที่ไม่ได้คุยกับเราไปนาน แต่เรารอคนนี้คนนี้อาจจะเป็นคนที่กลับมามีเปอร์เซ็นต์ที่สูงนะคะ ว่าเขาโทรมาเขาทักทายกลับมา และเราก็รู้สึกว่าเออเขาก็สนใจเรานะ ไม่ใช่ว่าเราอะคิดไปฝ่ายเดียว หรือว่าเราแอบรักข้างเดียวอะไรสิ่งเนี้ยมันเหมือนจะเข้ามาตอบโจทย์ ความรู้สึกเรามากกว่า energy ใหม่นะอาจจะไม่ได้มาขนาดนั้น แต่ถ้าเกิดมันเป็นคนใหม่จริงๆเลยเนี่ยอาจจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่า แต่มันจะต้องผ่านงานที่เข้ามานะคะเปลี่ยนงานใหม่ลูกค้าใหม่ หรือเริ่มต้นใหม่อะไรสิ่งนี้มากกว่านะคะ แล้วก็คนคนนี้เคยบาดเจ็บเสียใจเกี่ยวกับเรื่องความรักความสัมพันธ์ เขาต้องการหาคนคุยที่มาตอบสนองทำให้เขาไม่เหงา หรือรู้สึกเหมือนว่าอยากจะเริ่มต้นใหม่เพื่อคุยนะคะ Magician คือการคุย แค่คุยกับคุณเท่านั้น เราอย่าเพิ่งรีบหรือคาดหวังไปตกหลุมนะ ตกหลุมลึกนะเพราะว่าไพ่ The Death ที่เป็นพลังงานปัจจุบันของคุณก็คือ เวลาที่มีคนใหม่ๆเข้ามาคุยกับเรา ถ้าคุยเยอะมากหรือเขากำลังเหงามากขนาดนั้น เราอย่าเพิ่ง deep หรือลึกในความรู้สึกไปว่าเรามีเสน่ห์สิ่งนู้นสิ่งนี้ มันจะทำให้เราถอนพลังงานยาก อันนี้คือขอเตือนสำหรับคนใหม่ที่เข้ามาคุย อย่าเพิ่งลงใจลึกขนาดนั้น แต่รายละเอียดคนเก่าที่กลับมาเราก็พูดคุยได้นะคะ พลังงานของพวกคุณมีประมาณนี้แค่นั้นเองนะคะ บางทีอาจจะมีคนใหม่แค่มาทักทายหรือพูดคุยนะคะ อาจจะยังไม่ได้พัฒนาขนาดนั้น เพราะนี้เราดูสถานการณ์แค่ประมาณแค่เดือนเดียวนะคะ ราศีพฤษภลัคนาพฤษภ อายุนะคะ เดี๋ยวหมอจะดูช่วงอายุและวัย บางคนนะคะ อายุนะ26นะคะ สามารถเป็นคนที่อายุน้อยได้นะสำหรับผู้หญิงที่ อายุน่าจะสัก 40 หรือ 45 อัพไปสิ่งนี้นะคะ พลังงานคนที่อายุน้อยกว่าคนในอดีตนะคะ อาจจะกลับเข้ามาเลข 6 เลข 1 เลข 7 เลข 2 นะคะมีอิทธิพลต่อ นะในความสัมพันธ์นี้ ทีนี้เรามาดูว่า ชื่อนะคะ เดี๋ยวหมอจะบอกชื่อนะคะ ชื่อตัวอักษรนะคะของบุคคลคนนั้นที่จะมาเกี่ยวข้องนะคะ S นะคะ A นะคะ E D นะคะ J P แล้วก็ M นะคะอาจจะเป็นชื่อ nickname นะอะไรสิ่งเนี้ย ทีนี้เลขเนี่ยอาจจะหมายถึงอายุได้ หรือเลขเดือนเกิดเขาวันที่เกิดเขาบ้านเลขที่เขาอะไรสิ่งนี้อาจจะเป็นสิ่งนั้นได้ด้วยนะคะหรือเรานัดในสถานที่นี้แล้วมันก็เป็นเลขนี้อะไรสิ่งนี้นะคะอาจจะเป็นสถานการณ์คล้ายๆสิ่งนั้นนะ เอาละค่ะนะคะราศี พฤษภลัคนาพฤษภนะคะลดความเครียดความกังวลแล้วก็การนอนดึกนะคะความเปลี่ยนแปลงเนี่ยกำลังจะไหลเข้ามาในพลังงานของคุณ คุณจะกลับมามีความสดชื่นมีชีวิตชีวานะคะ ในพลังงานของคุณก่อน เมื่อคุณรู้สึกว่าโอเค เรามีความมั่นใจ เราก็มีความมั่นใจจะคุยกับบุคคลอื่น หรือเราเปิดโอกาสนะคะคุยกับเพศตรงข้ามอะไรสิ่งนั้น มันก็จะทำให้เราเนี่ยนะคะ รู้สึกว่ามีใครเข้ามาคุยในชีวิตเราทำให้เรารู้สึกนะมั่นใจในตัวเองในรูปร่างหน้าตาของเราทำให้เรารู้สึกมีความสุขหรือเราใจฟูอะไรสิ่งนี้มันก็เข้ามาในอารมณ์พลังงานของเราได้นะคะ เอาละค่ะ เป็นกำลังใจอยู่ตรงนี้นะคะเพื่อนๆ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนสมาชิกช่องจะได้รับสิทธิพิเศษชมคลิปวิดีโอก่อนใครนะคะ ส่วนใครที่สนใจจะดูดวงส่วนตัวนะคะ เช่น โอเคหมอคนนี้เป็นคนเก่าที่กลับเข้ามา และเป็นคนที่หนูรอคอย ทีนี้หนูอยากรู้ว่าในอนาคตเนี่ยนะจากนี้ไปสัก6 เดือนความสัมพันธ์หนูกับเขาอ่ะมันจะพัฒนาต่อได้ไหม อันนี้เราจะเปิดดวงส่วนตัวนะคะ ดูดวงส่วนตัวจ่ายเงินค่าครูแล้วเราจะเปิดให้คุณจะได้คำตอบนะคะ990 บาท คุย 30 นาที โอนยอดผ่านบัญชีกสิกร แอดไลน์ ID นะคะแอดไลน์ ID เสร็จแล้วถ้าวันนั้นยังไม่ได้ดึกจนเกินไปเราสามารถคุยได้เลยในวันนั้นนะคะเพื่อนๆ เอาละค่ะ คลิปนี้หมอแจนไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีค่ะ